มันมีสองอย่างมีหมดครับเมนูอเมริกาอะไร
เอากดเอาเองเลยเหรอ เดี๋ยว
ทีเอากาแฟออกอยู่
จนกว่า
เสร็จกระบวนการหนึ่งอย่าง
เขาจะ
โอเคก็ยกเลย โอเคออกมาแล้ว ที่เหลือถ้าเราจะเป็นเอสเปรสโซ่เราก็ไปเติมส่วนประกอบ ปรุงแต่งได้เลย ตัวยังน้ำอะไรยัง กาแฟเยอะเกิน
อืม
เราจะไปเติมน้ำร้อนนิดนึง
อันนี้คือหุ่นยนต์ชงกาแฟนะคะ
กินเด็กๆก็ให้
อ๋อ
นั่นเลย
อ้าวพอร้อน
เอา ร้อนหรือเย็นครีมที่ว่าเราเขียนโปรแกรมลงไปว่า ให้มัน
อันนี้เราจะทำเมนูอะไรอะคะอาจารย์
นี่เดี๋ยวเราจะทำอเมริกาโน่เย็นให้
อเมริกาโน่เย็น
ครีมนะครับเป็นจอสำหรับสั่งงานนะครับ ซึ่งในนี้เราออกแบบไว้2เมนูนะครับ ทีนี้เวลาสั่งงานเนี่ยเราก็เลือกนะครับ เลือกเลยเลือกเสร็จเดี๋ยวตัวเย็นก่อนนะครับตัวเย็นนะครับ กดปุ่มนี้นะครับค้างไว้ไฟจะกระพริบนะครับ ครับแล้วเอาแก้วไปวางในตำแหน่งที่ว่าเราโปรแกรมไว้นะครับ หลังจากนั้น
วิถีชีวิตชาว
เนี่ยเข้ารูปแล้ว
นี่ไม่ครับค่ะ
ร้อนนะครับ มันก็จะมีฟองแล้วก็มีตัวกาแฟที่ กดทำงาน
ทีนี้ความเจริญก้าวหน้าทาง
นี่เข้ารูปแล้ว เนี่ยโอเคแล้ว โอเคครับ
ตอนนี้ก็ใจรุ่น
เป็นผู้ช่วยครับผู้ช่วย เด็กนักเรียน ได้ช่วยเด็ก
วันนี้ทำที่นี่เลย
ครับทำที่เลยร้อนร้อนหรือเย็น เย็นนะ
ห้องรู้ใช่ไหม
นี่มันกดแล้ว ที่สั่งแบบร้อนใช่ไหม อ๋อ
ร้อนอีก เย็นอีกแก้วเดียวใช่ไหมคะ อันนี้แก้วเดียวแล้ว
เป็นยังไงบ้างที่พี่เห็น
ก็ประทับใจครับ มันทันสมัย
ทันสมัยดี
ครับผม
เอาร้อนไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้างคะเครื่องกาแฟจากหุ่นยนต์
รสชาติอร่อย อร่อยแล้วก็ การทำมันแปลกประหลาดวันนี้ใช้หุ่นยนต์ ผมก็เป็นในฐานะสจเขต 5ของเกาะขาวน้ำผุด ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแล้วก็อร่อยก็อาจจะจำผมไม่ได้เมื่อก่อนผม ตอดเมื่อก่อนผมเป็นครูตชด.
ไม่ทำไมกดน้ำไม่ออกเลยอ่ะพอ กดแล้วน้ำไม่ออก
นี้จะเป็นเมนูอเมริกาโน่เย็นค่ะหุ่นยนต์จะเป็นคน
ตั้งชื่อแขนกลสำหรับชงกาแฟนะครับว่า Robot Barista คำว่า robot เนี่ยก็คือ